ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับรถไฟฟ้าคันแรกของพลอยที่นี่เลยนะคะสำหรับ MG โฟร์ X EV รถปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะบอกว่าได้ทั้งความแรงความประหยัดนะคะ รวมอยู่ในคันนี้เลย เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆกันสำหรับคันแรกพิเศษอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเพื่อนๆ รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปมาออกรถคนเดียวได้แล้วนะสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นรถสีเทาดำสวยๆนะคะกับรุ่น X ที่เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ กระจังหน้าโลโก้ เอ็ม จี เท่ๆนะคะ ชุดไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี กล้อง สามร้อยสิบ องศานะคะ แถมยังมีในส่วนของ สีนะคะ และชุดกระจังหน้าที่จัดมาได้นะคะ แบบ matching ให้ความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อตัวท็อปค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ บี เอฟ Goodrich จัดไว้ให้ หนึ่ง ชุดนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแน่นอน และแถมยังมีกล้อง สามร้อยสิบ องศามาให้นะ และนี่คือไฟ แอล อี ดี สวยๆ มือจับที่ทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ นี่คือ Vision แอล อี ดี Lighting System นะคะ ที่คมชัดมากๆ ดูสิ สวยมากๆนะคะ และยังคงความเป็น Bit Dynamic นะคะ เป็น iSmart ของ เอ็ม จี นั่นเองนะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่เติมเต็มชีวิตของเรานะคะ เขาบอกว่าคันนี้ชาร์จไฟนะคะ หนึ่งครั้ง สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เพื่อนได้ขับรถนะคะ ยาวนานถึง สามร้อย และ สี่ร้อย โลนะคะ รวมถึงการเปิดแอร์นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะทางใกล้ไกล แล้วก็ระยะทางที่เราวิ่งในเมือง แล้วก็นอกเมืองด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ อัตรานะคะ ข้อมูลทุกอย่างตัวเลขอยู่ด้านในให้เพื่อนได้ดูกันแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะ ชาร์จไฟหนึ่งครั้งแค่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทนะคะ วิ่งได้ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับวิ่งไปกลับที่ทำงานประจำวันนะนะคะ กล้องหลังมีให้นะคะ นี่คือ MG โฟร์ Electric นะคะ อี วี ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซ็นเซอร์หลังก็มีด้วยนะคะ แต่ปุ่มยางดันขึ้นได้เลยค่ะ นี่คือพื้นที่ภายในนี่คือพื้นที่ภายในกว้างๆนะคะ แผ่นรองยางนะคะ ในส่วนของนี่นะคะ อ่ะแผ่นรองยางนะคะ ทุกอย่างมีให้ครบเลยนะ มีเกะด้านล่างให้ด้วย นี่อุปกรณ์ฉุกเฉินก็มีมาให้นะจ๊ะ รถไฟฟ้าคันแรกนะ ตื่นเต้นนิดนึงในการรีวิวเพื่อนๆค่ะ นี่ม่านกั้นโซนมีให้นะคะ รถเดิมๆทุกจุดมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะ เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะ นี่นะคะ ภายในเริ่มจากแผงประตูนะคะ ก็จะได้ความสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ ภายในคือกลิ่นหอมหอมนะคะ มีช่องเสียบสายชาร์จไฟ Lightning ให้ด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในเลยจ้ะ โอเค let's go นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันนะคะสำหรับภายใน นี่เลย เบาะปรับไฟฟ้า มีแอร์แบ็กให้ด้านข้าง คือบรรยากาศภายในคือสวยสวยพวงมาลัยได้ multifunction นะคะ นี่ให้ดูกัน มีจอนะคะ เรือนไมล์ใดๆ มีให้ตรงนี้นะคะ นี่จ้ะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับใช้งานได้เลยนะคะ จอตรงกลางนะคะ แสดงผลนะคะว่า ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ที่ชลบุรีนะคะ เข้าเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ มีวิทยุให้นะคะ ทุกอย่างคือพร้อม แอร์นะคะ ตอนนี้ฉ่ำอยู่เท่าไหร่นะคะ ระบบนำทาง Navigator มีให้นะคะ โอ้ว้าว ทุกคน สวยมาก <laughs> สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะอ่ะมีอะไรให้ดูอีก เกียร์ดูสิ เกียร์น่ารักมากเลย เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ดูกุญแจ Smart Keyless ก็อยู่นี่แล้ว กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ ม่านบังแดดสไลด์เปิดมีกระจกให้ด้วยนะจ๊ะ ชอบกลิ่นภายในรถมากเลยเพื่อนเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะสำหรับพลอยที่เพิ่งเห็นรถไฟฟ้าครั้งแรกและครั้งนี้ได้มาสัมผัสกันแบบนี้เลยเพื่อนรู้สึก รู้สึกน่าประทับใจมากนะคะ วันนี้ก็ฝากกันไปด้วยนะทุกอย่างนะคะ ก็สามารถขยับปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับไปตามกาลเวลาทุกคน วันนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกให้เพื่อนๆแล้วนะนะคะ พิเศษให้เพื่อนที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียง แปดพัน เท่านั้นนะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ รถสวยๆรออยู่ค่ะ